Yeah แต่พี่สัญญากับหนูตรงนี้ ว่าพี่ไม่รักใครเท่าหนูเลยนะโปรดให้น้องพิจารณาผู้ชายคนนี้ด้วยนะที่ไม่เคยจะมีอะไรดี แต่ใจดวงนี้พี่ให้น้อง
ขึ้นเหนือไปดูหิ่งห้อยล้านนาถ่ายรูปคู่ต้นไม้ต้นใหญ่ นี่มันช่างเพลินใจเธอสวยกว่าใคร รู้บ้าง
หัวใจนั้นไม่ใช่เซเว่นที่จะเดินเล่นเล่นแล้วก็เดินจากไป
หัวใจของฉันไม่ได้เปิด24ที่จะเข้ามาทีทีสักพักเธอก็ไป
หัวใจนั้นไม่ใช่ของเล่นที่จะโยนเล่นเล่นทำอะไรก็ได้
เพลงเล่าชีวิตทำได้หมดไม่ใช่เรื่องตลกเธอเข้าใจไหมโลกมันยังขาดความสมดุลขนาดผมรักคุณคุณยังไม่รักผมเลย อยากให้เธอมีแค่เราคนเดียวอย่ามีใครเลยเชียวได้ไหม